สวัสดีค่ะพบปะกับ ซากินเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าซ่ากินเที่ยว กลับจากต่างจังหวัดนะคะ ก็มี ของติดไม้ติดมือมาฝากด้วยเมนูนี้ค่ะ ข้าวยำน้ำบูดูปักษ์ใต้บ้านเรานะคะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันค่ะ ตามกันไปเลย วันนี้เรามาทำข้าวยำกันนะคะ ข้าวยำก็เป็นอาหารปักษ์ใต้ ทำง่ายๆค่ะ ส่วนประกอบดังนี้นะคะ อันนี้เป็น น้ำบูดูค่ะ เขาจะมีขายนะคะ เอาบูดูผสมน้ำตาลเคี่ยวแล้วก็ปรุงรสใส่ข่าตะไคร้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วกรอง แล้วก็เอาเป็นน้ำมาเคี่ยวกับน้ำตาลนะคะ ก็ยุ่งยากค่ะ ซื้อเขาจะนะคะ นี่ค่ะ บูดูนะคะ จะออกรสหวานๆเค็มๆนะคะ ส่วนต่อมา เป็นกุ้งแห้งค่ะ กุ้งแห้งตำนะคะ ตำจนฟูหรือจะใช้ปั่นก็ได้นะคะ นี่คือมะพร้าวขูด สดและเอามาคั่วค่ะ คั่วให้เหลืองนะคะ กรอบ นี่เป็นพริกป่นค่ะ พริกป่นไทยเนี่ยค่ะ บดให้ละเอียดนะคะ ทุกอย่าง บดละเอียดนะคะ แล้ว สุดท้ายคือข้าวสวยค่ะ นี่ค่ะ ข้าวสวยนะคะ ไม่ใช่ข้าวเหนียวนะคะ ส่วนผัก มีดังต่อไปนี้นะคะ ถั่วฝักยาวหั่นฝอย ทุกอย่างหั่นฝอยนะคะ ถั่วฝักยาว แตงกวา เห็นชัดไหมคะ ตะไคร้ มะขามอ่อน ใบชะพู สตอนะคะลูกสตอ สตอ ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดนี่ค่ะ นี่ค่ะ ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ใบชะพูแล้วค่ะ แล้วก็มีเม็ดกระถินนะคะ นี่ค่ะ เม็ดกระถินนะคะ นี่ค่ะ ที่จริงมันจะมีดอกดาหลา แล้วก็ ผักอะไรอยากทานใส่ได้หมดค่ะ ซอยสับให้ละเอียด เหมือนให้เรากินผักอะค่ะ นะคะ นั้นมาดู และ ชมวิธีการกันนะคะว่า ทำ กัน ส่วนแรก วิธีทำส่วนแรกคือนำข้าวสวย มาใส่นะคะไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพราะผักเราเยอะ นะคะ น่าจะประมาณ2ช้อนนะคะ และราดด้วยน้ำบูดูค่ะ นะคะนี่ค่ะ ต้อง ชิมดูก่อนนะคะว่า เค็ม หวาน นะคะ รสชาติเขาจัดขนาดไหนนะคะ แล้วก็โรยด้วยกุ้งแห้งค่ะ เดี๋ยวขอ กุ้งแห้งโรยนะคะ บังค่ะบังค่ะ กุ้งแห้งโรย ค่ะ ใส่เยอะๆก็อร่อยค่ะ ตามด้วยมะพร้าวคั่วค่ะ หอม กลิ่นโชยมาเลยค่ะ สัก3ช้อนแล้วแต่ชอบค่ะ อันนี้ ไม่ว่ากัน เพราะไม่มีเนื้อสัตว์เลย มังคงทาง คนทานมังสวิรัติคงทานได้นะคะ คลุกเคล้านะคะ คลุกเคล้า อ๋อส้มโอค่ะ ส้มโอด้วยนะคะถ้ามี ส้มโอออกเปรี้ยวๆหน่อยอ้าวไม่มีส้มโอเราใช้มะนาวค่ะ น้ำมะนาวสดค่ะ นี่ค่ะ มันจะออกเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ น้ำมะนาว แล้วก็ตามด้วย ส่วนต่างๆนะคะ นี่ค่ะ ตะไคร้ตะไคร้ มะขาม มะขามค่ะ <laughs> คุณยายอย่าเล่นลิ้น มะขาม วันนี้จะรู้สึก อาจจะ พูดผิดผิดถูกถูกนะคะ เพราะว่าเพิ่งกลับจากต่างจังหวัด ไปงานขาวดำมา เหนื่อยมากค่ะ ก็เลย หลับๆตื่นๆอยู่เนี่ยค่ะ นะคะ ให้สวยหน่อย นี้เม็ดกระถินนะคะ เกลี่ยให้สวย ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็สตอค่ะ ลูกตอลูกตอ ลูกตอเสร็จแล้ว ก็ตามด้วย นี่ค่ะ ใบชะพู จุกๆไปเลย นะคะ นะคะ ดูนะคะถึงความสวยงาม ถ่ายให้ดูชัดๆนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาข้าวยำปักษ์ใต้นะคะ เป็นอาหารสำหรับคน อยากจะลดน้ำหนักนะคะ หรือไม่อยากทานเนื้อสัตว์เบื่อเนื้อสัตว์มากเลยอย่างเงี้ยอยากทานผักๆก็จะได้เนี่ยค่ะเมื่อกี้เห็นไหมคะใส่ข้าวนิดเดียวแค่2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผักนี่ก็แล้วแต่เรา ชอบผักชอบกินน้อยกินมากอยู่ที่ เราเติมกันนะคะไม่อิ่มก็เติมอีกค่ะเนี่ย จานหนึ่งก็ขายได้ หลายสิบบาทถ้าใครทำขายนี่ได้กำไรนะคะ แต่ก็หน้านี้หน้า ผักแพง ผักแพงมากเลยค่ะ ทุกอย่าง ฝนก็มา แต่ไม่รู้ทำไมผักถึงแพง นะคะ จะกลายเป็นว่าอัปเกรดแล้วค่ะ ขึ้นราคาแล้วลงไม่ได้ค่ะ ผู้บริโภคอย่างเราก็ตายแง่แก่นะคะ นี่ค่ะ หน้าตาข้าวยำปักษ์ใต้นะคะ เป็นอาหารสำหรับคน อยากจะลดน้ำหนักนะคะ หรือไม่อยากทานเนื้อสัตว์ เบื่อเนื้อสัตว์มากเลยอย่างเงี้ย อยากทานผักๆก็จะได้เนี่ยค่ะ เมื่อกี้เห็นไหมคะ ใส่ข้าวนิดเดียวแค่2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผักนี่ก็แล้วแต่เรา ค่ะ เดี๋ยวลองชิมกันก่อนนะคะ ถ้าไม่เค็มสะใจแล้วก็ว่ากัน